พุ่มเขาเรียก
ใครเคยเห็น
อันนี้คือต้นกระเทียมป่านะคะต้นกระเทียมป่า
ปลูก เขาเรียกกระเทียมป่า
ใบจะหอม
โอ
เอามาล้าง้เนื้อล้างหมู ล้างความคาวออกได้
อยากจะอาบมั้ง
เนี่ย ดอกสวยงามมาก
ล้างปลาล้างอะไร เอามาขยำขยำนะ
หรือป้าพูดเบียร์
เอาใบอ่ะ เนี่ยเอาใบอย่างเงี้ย
อ๋อ
เอาใบเนี่ยนะเอาใบเนี่ยนะมาขยำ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 แล้วก็ไปล้างปลาล้างหมูนะ
อาสาธิต อืม
แต่ไม่มีกลิ่นคาว
ความคาวหายเกลี้ยง
หายเลย
ไม่มีเลย
หายเลย
นี่เนี่ยไม่เชื่อมาเลยบ้านเนี้ย
นี่จ้ะ ใครอยากดูต้นกระเทียมป่าใช่ไหมต้นกระเทียมป่านะคะ
เนี่ย บี้บี้แล้วดมดู
อยู่ข้างวัดละเขตนะคะ
โอ้ยชื่นใจ กินได้ใบกินได้ดอกกินได้
อยู่ตรง นี่จ้ะ อยู่ตรงหน้าร้านส้มตำร้านไก่ย่างร้านว้าวเยอะแยะเลยจ้ะ
กันขา
ขายทุกอย่างเลยนะจ๊ะเนี่ยมาดูต้นกระเทียมป่าได้นะจ๊ะสวยงามมากเลยนะคะ นี่ขนาดมืดแล้วนะยังสวยอยู่เลยเห็นไหมทุกคน
ใครไม่รู้จัก
โอ้ต้นกระเทียมป่า
ได้หมูป่าเนาะ
อ๋อ
เขาก็จะ เอาไอ้ต้นนี้แหละ
อ๋อ
บี้แล้วก็เอามาคลุก
เอามาคลุกล้างคาว
ครับ ล้างคาวแล้วก็
อนุอุ๊บไม่อ้อย
ไม่ต้องล้างคาวก็ได้แบบคลุกเหมือนกระเทียมเราแล้วก็ย่างอ่ะ
อ๋อ
กลิ่น กลิ่นมันจะไอ้พวก
กลิ่นมันจะหอมเหมือนกระเทียม
ใช่แทนกระเทียมได้เลย
อ๋อมันแทนกระเทียมได้เลย
ใช่
อันนี้นี่เอาต้นมาจากไหนคะเนี่ย
เอามาหลายสิบปีแล้ว
จำไม่
เอา
อ๋อ
ได้แล้วมาจากไหน
มาจากนู่นบ้าน ชำนิอ่ะ
เออ
แต่ก่อนโอ้มันเป็นพุ่มขึ้นสูงกันเลื้อยเลื้อยเลื้อย
สวยเลยใช่ไหม อ๋อ
อยู่เธอหลังคาโอ้
อ๋อมันเลื้อยด้วยใช่ไหม
เป็น
เลื้อยเป็น
ไม้เลยออยเวนเอาเลยหลังคาน่ะ
โอ้
ได้เลย
เนี่ยจ้ะ สวยงามจ้า
ทีนี้พอดีมัน